สวัสดีค่ะ น้องๆ โรงเรียนวัดพาณิชยธรรมิการามทุกคนนะคะ พี่มาจากโครงการ Cgnocc We Care นะคะ ซึ่งเป็นโครงการ CSR ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวกันเลยนะคะ ว่าพี่ชื่อพายค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในเรื่องของชีวิตกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ถ้าน้องๆลองมองไปรอบตัวเรานะคะ เราก็จะเจอกับ สิ่งรอบกายที่มีทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะ โดยสิ่งมีชีวิตตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปเราจะเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตค่ะ และความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่แหล่งใดแหล่งหนึ่งด้วยกันเนี่ย เราจะเรียกว่าระบบนิเวศค่ะ โดยระบบนิเวศนะคะ ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ ก็แบ่งออกเป็นระบบนิเวศบนบกค่ะ โดยระบบนิเวศบนบกเนี่ยก็จะยกตัวอย่างเช่น ระบบนิเวศทะเลทราย ระบบนิเวศป่าไม้ หรือระบบนิเวศชายป่าหรือทุ่งหญ้านะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คือระบบนิเวศในน้ำค่ะ ซึ่งระบบนิเวศในน้ำเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 ย่อยอีกก็คือ ระบบนิเวศในน้ำน้ำจืด และก็น้ำเค็มค่ะ โดยน้ำจืดก็ยกตัวอย่างเช่น แม่น้ำลำธารต่างๆนะคะ ส่วนน้ำเค็มก็ทะเลมหาสมุทรค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศค่ะ ประเภทแรกเลยก็คือความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ร่วมกัน หรือเรียกอีกแบบหนึ่งว่า symbiosis ค่ะ ซึ่งเป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิต ต่างฝ่ายก็ต่างพึ่งพาอาศัยกันได้ประโยชน์ โดยที่ไม่มีฝ่ายใด เสียเปรียบเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในภาพทางซ้ายก็จะเป็นรูป นกเอี้ยงและควายค่ะ โดยประโยชน์ที่ควายได้จากนกเอี้ยงนะคะ ก็คือนกเอี้ยงเนี่ยก็จะคอย ปัดพวกแมลงวันบนหลังควายให้นะคะ ส่วนนกเอี้ยงเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากการที่กินแมลงวันเป็นอาหารค่ะ ในรูปทางขวานะคะ ก็จะเป็นมดดำกับเพลี้ยอ่อนค่ะ โดยมดดำเนี่ยก็ได้ประโยชน์จากการดูดน้ำเลี้ยงของเพลี้ยอ่อนนะคะ ส่วนเพลี้ยอ่อนก็ได้แหล่งอาหารใหม่ๆ นอกจากนี้ก็มีการยกตัวอย่างของดอกไม้และผึ้งค่ะ โดยผึ้งเนี่ยก็ได้ดูดน้ำหวานจากดอกไม้ ส่วนดอกไม้เนี่ยก็มีโอกาสในการขยายพันธุ์โดยให้ผึ้งเป็นตัวนำพาค่ะ ต่อมานะคะเป็นความสัมพันธ์แบบที่ 2 ค่ะ ก็คือความสัมพันธ์แบบต้องพึ่งพาอาศัยกัน เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต 2 ชนิด ได้ประโยชน์ที่จะต้องอาศัยอยู่ร่วมกันตลอดชีวิตค่ะ พี่จะยกตัวอย่างอย่างเช่นไลเคนนะคะ ซึ่งก็คือรากับสาหร่ายอยู่ด้วยกันนะคะ โดยสาหร่ายเนี่ยสามารถสร้างอาหารเองได้ แต่ต้องอาศัยความชื้นจากเชื้อราค่ะ ซึ่งการที่สาหร่ายสร้างอาหารขึ้นมาเนี่ย สาหร่ายก็ได้อาหารกินเองด้วย เชื้อราก็ได้อาหารด้วย ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องอยู่ร่วมกันตลอดชีวิตค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็มีความสัมพันธ์ของโปรโตซัวในลำไส้ปลวก และก็จะมีความสัมพันธ์ของต่อไซกับลูกไซค่ะ ความสัมพันธ์แบบที่3นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบอิงอาศัยค่ะ โดยที่จะมีฝ่ายหนึ่งที่ได้ประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้และก็ไม่เสียประโยชน์ค่ะ ซึ่งเราจะเรียกแบบนี้ว่าการเกื้อกูลกันค่ะ พี่จะยกตัวอย่างอย่างทางด้านรูปซ้ายนะคะ ก็คือปลาฉลามกับเหาฉลามค่ะ ซึ่งปลาฉลามนะคะ กับเหาฉลามเนี่ยอาศัยอยู่ด้วยกัน โดยเหาฉลามเนี่ยจะเกาะติดกับปลาฉลาม โดยที่เขาจะได้ประโยชน์จากการที่จะมีอาหารลอยมากับน้ำแล้วก็จะได้กินอาหารค่ะ ส่วนปลาฉลามเนี่ยก็ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์อะไร เนื่องจากเหาฉลามเนี่ยก็ไม่ได้มาแย่งอาหารของปลาฉลามค่ะ ส่วนทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็น กล้วยไม้ที่ติดอยู่กับเปลือกของต้นไม้ใหญ่ค่ะ ซึ่งกล้วยไม้เนี่ยก็จะคอยอาศัยอยู่กับเปลือกของต้นไม้ใหญ่ แต่ว่าก็ไม่ได้แย่งอาหารของต้นไม้ใหญ่ค่ะ ดังนั้นต้นไม้ใหญ่ก็จะไม่ได้หรือไม่เสียประโยชน์ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีความสัมพันธ์ของหมาไฮยีน่ากับสิงโตด้วยค่ะ โดยหมาไฮยีน่าเนี่ยจะคอยกินซากสัตว์ที่ตายแล้วที่สิงโตได้ทิ้งไว้นะคะ ส่วนสิงโตก็ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์อะไรค่ะ ต่อไปเป็นความสัมพันธ์แบบที่4นะคะ ก็คือความสัมพันธ์แบบล่าเหยื่อค่ะ โดยเราจะเรียกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ล่าและอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ถูกล่า หรือเราจะเรียกว่าเหยื่อค่ะ โดยฝ่ายผู้ล่าเนี่ยเป็นผู้ได้ประโยชน์ และส่วนผู้ถูกล่าเป็นผู้เสียประโยชน์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นหนูนะคะที่ล่าหนู ยกตัวอย่างเช่น แมวที่ล่าหนูเป็นอาหารค่ะ ต่อไปเป็นความสัมพันธ์แบบสุดท้ายนะคะ ก็คือความสัมพันธ์แบบปรสิตค่ะ ซึ่งเป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิต โดยฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายที่ได้ประโยชน์ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายที่เสียประโยชน์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กาฝากกับต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ปรสิตที่อยู่ในลำไส้คนค่ะ และนี่ก็เป็นเนื้อหาความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตและระบบนิเวศที่พี่ได้ให้ความรู้น้องๆไปอย่างคร่าวๆค่ะ หลังจากจบคลิปนี้น้องๆก็อาจจะมองไปรอบตัวรอบข้าง แล้วก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าตนเองอยู่ในระบบนิเวศแบบไหน เห็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กันแบบไหนบ้าง เพื่อการศึกษาที่ยั่งยืนนะคะ และพี่ก็ขอขอบคุณน้องๆที่ตั้งใจฟังกันจนจบคลิปค่ะ ถ้ามีโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย